หนึ่ง ในหลักจริงๆ ที่อยู่กับพ่อแม่ตลอด เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ และบรรพบุรุษเสมอ ทำบุญสร้างกุศล ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความดีและความตั้งใจดีที่สุด ที่จะทำได้ ที่ลูกคนหนึ่งจะทำต่อพ่อต่อแม่ได้ เข้าใจ คนรอบข้างที่มองอยู่ตลอดเวลา ที่ผลักไสตลอดเวลาว่าลูกมึงไม่ปกติ ลูกเจ้าบ่ปกติ ลูกเจ้าเป็นจั่งซั้น ลูกเจ้าเป็นจั่งซี้ ลูกเจ้าเป็นจั่งซั้น ลูกเจ้าเป็นจั่งซี้ ถามจริงๆเถอะ มันหนักหัวพวกมึงเหรอ หืม กระเสือกกระสนกระแนะกระแหนตลอดเวลา พ่อแม่กูเลี้ยงมา พ่อแม่กูรู้จ้าว่าต้องเป็นยังไง
ร้อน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 
พ่อแม่กูก็ดูลูกกูอยู่ ก็เลี้ยงทุกอย่าง ทำทุกอย่าง ดูแลทุกอย่าง ทำไมพ่อ ทำไมแม่จะไม่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นยังไง ถูกไหม หรือว่าปิดหูปิดตา ไม่ฟัง ไม่ดูลูก ไม่ ไม่ฟังลูก ไม่ดูลูก แต่เปิดหูเปิดตาคนอื่น ฟังคนอื่นนี้หรอ อยากรู้ เฮ้ย วันนี้เขาทำบุญบ้านนะ ดีเนาะ พูดกันบ้างไหม เขาทำบุญหา เอ่อบรรพบุรุษเขา เขาทำบุญหา ปู่หาย่าเขา หาตาหายาย พูดไหม ไม่พูด ไม่พูด ไม่พูดถึงความดี รอเหยียบ รอซ้ำ รอเอาแต่ข้อบกพร่อง เอารอแต่ปมด้อย มาเหยียบมาซ้ำ เจอหน้า โอ้ย เป็นจังได ไม่ได้เป็นอีกบ่ ไม่ได้เป็นอีกละบ่ เศร้าละบ่ แหม อีสอพอเอ้ย บ่งบอกถึงตัวตนไง มึงนั่นแหละเป็น เป็นเหี้ยอะไร จริงไหม เป็นเหี้ยอะไรคะ จะถามเขาว่าโอ๊ยเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมนู่นนี่ไม่จ้า แทงมาเลย โอ้ เตะปากอีห่านี่จักบาทซะบ่นี่หึเฒ่าตายหิมซื่อๆตัวนี้ คิดว่าเราอ่อน คิดว่าเราแบบ มันไม่สู้คนมันไม่นู่นไม่นี่ มึงรู้ไหมว่าใจกูเป็นคนยังไง เป็นคนที่ข่มใจตัวเองตลอด เวลาทำอะไร ข่มตลอดเลยนะ ไม่เคยหักมุมใครไม่เคยว่าเคยด่าเคยอะไรใครก่อนเลย มีมารยาท ยิ้มมายิ้มกลับดีมาดีกลับ ถ้าร้ายมาก็ร้ายกลับไม่โกง ไม่ใช่ว่าโตกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วคุณจะมาเหยียบคนอื่นคุณจะมาว่าคนอื่นว่าคนนั้นคนนี้ไม่ได้ จะเป็นใครคุณก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปว่า มันเท่าเทียมกัน นี่แหละมันแบ่งแยกมนุษย์แบ่งแยกคน จำพวกของคนดีหรือชั่ว แบ่งแยกตรงนี้แหละ ถ้าอยากอยู่ในจำพวกดีก็จะดีถ้าอยากอยู่ในจำพวกชั่วก็ตกต่ำลงไป ทำตัวเอง อุ๊ยเขาทำดีนะเขาขอขมาพ่อแม่เขาเขาทำนู่นทำนี่ เขาถ่ายลงเฟซเขานู่นเขานี่ถ่ายทำไมถ่ายให้มึงถามไงจ๊ะถ่ายให้หมาถาม ถ่ายให้หมางง ถ่ายให้หมาหมาหมาไม่มีปัญญาหมาไม่มีความรู้ไม่มีความคิดอะกินแล้วก็นอน ถ่ายพวกโง่ซื่อบื้อไม่รู้เรื่องอะถาม พูดกระแสะแนะแนม เนี่ยแหละถ่ายอย่างนี้แหละถ่ายให้รู้อย่างนี้แหละ ลงให้รู้ลงให้ดูอย่างนี้ไง ดูไม่ยากหรอกคนโง่ แต่ก่อนนะข่มอารมณ์เก็บอารมณ์ อยู่ในความ balance ของตัวเองตลอดเวลา บางคนบอกเฮ้ยทำไมแบบนู่นนี่นั่นมันไม่ได้เห็นเรียนสูงอย่างนั้นเลย เบื่อมากคำเนี้ยเบื่อที่สุด ไม่รู้จะพูดคำนี้ยังไง บางคนเนี่ยนะเรียนสูงยังเป็นกะหรี่ขายหีเลย แล้วภาษาอะไรกับคนแบบธรรมดาพื้นบ้าน ถูกไหม งง มึงเอาอะไรมาไปตีกรอบคนอื่น แล้วมาเป็นบรรทัดฐานการใช้ชีวิตของคนอื่น ว่าคนอื่นเขาแย่ ตกต่ำ ไม่เข้าใจ บอกว่าเอ้ยนี่เวลานู่นนี่นั่นเฮ้ยมาแบบอีนั่นอีนี่จะตบมาดิครับ ระวังมีดในมือกูนะแทงมึงนะ ถ้ากูมีอ่ะ มึงจะสุ่มสี่สุ่มห้ามาหากูระวังปืนกูยิงหัวมึงนะ มึงอย่าคิดว่ากูไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ มึงยังเหลี่ยมได้แล้วกูก็เหลี่ยมเหมือนกัน อย่าคิด มึงจะเก่งคนเดียวมีคนเดียวอ่ะ มึงอย่าคิด ถ้ากูจะเอาคืนเล่ห์เหลี่ยมมึงอะจบเลย ครอบครัวมึงอะกูบอกไว้ก่อน ทุกทางเหมือนกัน ถ้ากูจะเอาคืนอะแต่พ่อแม่กูสอนไว้ ไม่ให้เจ้าคิดเจ้าแค้น เข้าใจไหมสันดานพ่อสันดานแม่กูดี เสื้อพ่อแนวแม่กูมันดีบ่เคยพาให้กูซัว เข้าใจบ่ บ่เคยสั่งเคยสอนให้ลูกซัวไงเข้าใจบ่ให้คิดในเรื่องดีๆเฮ็ดแต่สิ่งดีๆ